พีชBMW ลูกฉันเป็นคนดี เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้พูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับ เป็นเรื่องราวใหญ่โตและยาวนานมากนะครับ เพราะว่ามีอะไรมาเสริมเต็มไปหมด ใครที่ยังไม่รู้เรื่องข่าวนี้มาฟังเอ็มสรุปแล้วกันครับ เอ็ม พี เอ็มตัวแทนหมู่บ้านมาสรุปให้ฟังแบบพอเข้าใจได้แล้วกันมองแบบสองมุมนะครับ ก็เหตุการณ์เกิดจากรถ BMW นะครับ สีขาวของคุณพีชเนี่ยเอ่อไป เขาเรียกว่าเฉี่ยวชนเหรอ ภาพที่เห็นก็คือแบบไปชะลอดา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 อยู่แล้วก็ ปาดให้รถกระบะของลุงป้า ชน barrier ข้างทางดีนะ ไม่ข้ามไปฝั่งนู้น ก็เป็นภาพที่อย่างกันในหนังอะที่คนแบบหมั่นไส้กันแล้วเราทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็คุณพีชเองนี่กำลังลงสอทอด้วยแล้วคุณพ่อเขาก็เป็นแบบ เอ่อ คนใหญ่คนโตนะครับคนมีอำนาจก็เรื่องราวก็ใหญ่โตมากๆลามไปมาแก้ตัวนะครับมามามาบอกเหตุผลแล้วกันว่าเขาเนี่ยก้มหยิบของแล้ว แล้วรถมันก็เลยเสียหลักไปปาดเขา แต่ว่าภาพที่เห็นคือเสียหลักแล้ว ถอยรถมาชี้หน้าด่าเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ ความผิดพลาดของคุณลุงคุณป้าเนี่ยเอ่อมาจากออกจากช่องจ่ายเงินทางด่วนนะครับแล้วเขา เอ่อเข้าเลนเลนขวาสุดเลยซึ่งมันเป็นทางโค้งอ่ะมันก็ คนแก่ขับก็มองได้นะแต่ว่าจริงๆคุณลุงป้าไม่ถูกเรื่องนี้เหมือนกันนะเออแต่คุณคุณพีชเองเขาขับมาด้วยความเร็วสูงอ่ะถ้าเขาเห็นรถมาอย่างนั้นแล้วเป็นผมผมก็อาจจะชะลอก็ให้เขาไปก่อนเอออาจจะกระพริบไฟให้เขาหลบอะไรก็ว่าไปไม่งั้นเรื่องจะไม่บานปลายแบบนี้แต่คุณพีชเขาบอกว่า ถ้าลุงป้าไม่ปาดมาแบบนั้นและพอเขาชี้หน้าแล้วให้จอด ก็ก็ก็จะไม่เกิดเรื่องราวนี้โอ้ผมงงเลย งงไหมทุกคนเหตุการณ์นี้ผมคิดถึงเรื่องพี่คนหนึ่งที่ขับมินิคูเปอร์ครับ ที่ไปเฉี่ยวใครไปเฉี่ยวเขาแล้วให้ให้กลับรถกูอะ feel ประมาณนั้นเลยเรื่องราวก็ใหญ่โตแล้วคุณลุงคุณป้าเองก็บาดเจ็บหนักนี่ลุงยังอยู่ ไอ ซี ยู มาเจ็ดวันแล้วอะ แล้วก็กลัวด้วยชาวบ้านที่แบบไม่รู้ตาสีตาสานะครับไปเจอกับลูกนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ย สงสารแกนะอ่ะใครใครมองอีกมุมหนึ่งว่า มองมุมที่ผมบอกอะไอ้ที่ลุงเขามา มาเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ถูก ผมมองได้แค่นั้นอะมุมอื่นใครมองได้บ้างอะแล้วเดี๋ยวก็มี เอ่อสภ.สายไหมมาปกป้อง แล้วก็พ่อแม่รังแกฉันหรือเปล่าที่ที่พยายามมาปกป้องเหมือนกับ คอยคุมอารมณ์ลูกตัวเองตลอดเวลาแล้วก็เหมือนยิงคำพูดให้พูดตามกับนักข่าวอะไรแบบนี้ ผมผมไม่ได้พูดแรงไปใช่ไหมผมพูดจากความจริงที่มันเกิดขึ้นนะ เออมันก็ การแสดงออกของพ่อเขาที่จะมาดูแลทุกอย่างมันก็มันก็ถูกของเขาแหละมาดูแลแต่ยังไม่เห็นการดูแลที่พี่กันจอมพลังออกมาว่า มันยังไม่มีการดูแลเลย แล้วก็ยังมีเคสออกมาอีกว่าพี่ชายของคุณพีชเนี่ยเขาก็เคยไปทำร้ายร่างกายพี่อีกคนนึงตั้งแต่สิบเก้าปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้การไม่ได้รับการแบบดูแลใดๆแต่พูดนะว่าจะดูแล เฮ้อ ประเทศเราเนี่ยมันมันคนมีอำนาจมัน เอ่อ มันมันทำได้ขนาดนี้มาตลอดนะมันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องแรกเนาะรวมถึงโรงพยาบาลที่กำลังดูแลคุณลุงคุณป้าอยู่เห็นบอกว่าเอาอาหารเหนือมาให้ลุงป้า เพราะว่าเขาเป็นคนเหนือกลัวแบบกลัวและกินอะไรไม่ได้เฮ้ย ฝากถึงโรงพยาบาลนิดนึง ทำดีนะชื่นชมแต่ คนอื่นที่ไม่เป็นข่าวอะ ทำด้วยดิ ดีกว่าไหมมันจะได้เท่าเทียมกัน ใช่ไหมคนที่ไม่เป็นข่าวแล้วโดนเรื่องแบบนี้อีกเยอะเลย ไม่รู้โดนอะไรบ้างด้วย ถูกปะนี่ก็ยังต้องตามมาต่อไปนะว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นยังไง และต้องมันเป็นยังไงเอาไม่ไม่ใช่สิมันเป็นเป็นเป็นไปแล้ว ต้องบอกว่าจะสรุปยังไงสุดท้ายเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวก็ไกล่เกลี่ย เดี๋ยวอาจจะเอาพูดตรงๆว่าก็ไปจ่ายตังค์ลับหลัง แล้วก็เงียบไปแต่ถ้าเกิดว่า ครอบครัวลุงป้าลูกเขาหรือว่า ตัวลุงป้าเองไม่ยอมเองก็จริงๆอยากให้ไม่ยอมเนาะอาจจะให้เงินมาสักสิบล้านร้อยล้านแต่ว่าถ้าไม่ยอม และให้มันเป็น case study จริงๆและให้คุณตำรวจหรือว่าคนที่ต้องดูแลเรื่องกฎหมายอะไรแบบเนี้ยทำจริงจังกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมันเห็นเจตนาชัดอยู่แล้วอะ เออกล้องเกิ้งคลิปเกือบขอบคุณพี่เอาผาดด้วยนะครับที่ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็พี่ๆรถอื่นๆกระบงกระบะที่ออกมาช่วยดูแลลุงป้าไม่งั้นถ้าเกิดว่าลุงป้าจอดอยู่คันเดียวแล้วไม่มีกล้องนะแล้วลงมาชี้หน้าด่าแบบนั้นไม่รู้ลุงป้าจะเป็นยังไงตอนนี้เลยแล้วครอบครัวเขาจะเป็นไงอีกก็ไม่รู้ เออส่วนพี่สภ.สายไหมก็ โอ้โหไม่รู้หิวแสงหรือหรือหาเรื่องใส่ตัวเหมือนกันนะครับเออมีวงมีเว็บอะไรต่างๆนานาก็ไม่รู้แล้วก็เดือดร้อนคนอื่นไปอีกไม่รู้ออกมาปกป้องนี่มาเป็นแพะรับหรือว่าอยากกลบกระแสหรือว่า หิวแสงหรือหรือคิดอะไรอยู่ก็ไม่แน่ใจ เออใครพอมีความรู้เรื่องนี้มากกว่าผมหรือว่ามากกว่าสิ่งที่ข่าวมีก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันนะออกความเห็นกันผมรู้ว่าอาจจะมีคนในพื้นที่ธัญบุรีเข้าข้างตรงนู้น ไม่ได้เข้าข้างครับเออเข้าใจเออแล้วก็อาจจะเข้าข้างฝั่งนู้นเพราะว่าคนเรามันมองสองมุมได้อยู่แล้วอย่างมุมผมก็พยายามมองมองคนพีซเขาในมุมนั้นเหมือนกันนะแต่ดู เอ่อเวลาที่เขาให้ให้สัมภาษณ์นักข่าวแบบยิ้มไหว้เนี่ย มันโดนบีบมาหรือเปล่า <laughs> ว่าให้ไหว้งั้นแต่พอหลุด ด่า เห็นไหมเห็นเห็นใช่ปะเออแล้วแบบ คือยังไงอะเขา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 เป็นคนยังไงเราเรามองออกไหมเวลาคนเขาเป็นนิสัยใจร้อนยังไงหรือทำอะไรยังไงที่เราเห็น การแสดงออกมันมันมองออกเนาะแล้วตอนเกิดเหตุการณ์ก็ หายไปวันหนึ่งบอกว่าไม่ได้ติดต่อคุณพ่อไม่ได้ติดต่อใคร <laughs> หรือติดต่อเพราะว่า ผมก็พอรู้ว่า timing ตรงนี้เหมือนกับต้องไปบีบกันก่อนว่าต้องพูดยังไง พูดว่าเหตุการณ์มันตรงข้ามกับความจริงที่เกิดขึ้นยังไงให้ตัวเองผิดน้อยที่สุดหรือไม่ผิด แต่ผมใช้คำนี้แล้วกันครับว่า รู้อยู่แก่ใจครับ และเกิดถ้าเกิดว่าคุณคุณมีจิตใจที่ดี mindset ที่ดีเออก็แค่ชะลอรถตอนแรกไม่ต้องขับซิ่งขนาดนั้น ไม่ต้องคิดว่าตัวเองเป็นลูกคนใหญ่คนโตใครทำอะไรกูไม่ได้ลงมาชี้หน้าด่าว่าเดี๋ยวผมลูกคนนี้ แล้วก็อยู่พื้นที่นี้ไปคุยได้เลยเออรู้จักตำรวจตำรวจใหญ่ไปหมด เห็นไหม ต้นเหตุคือ ไม่ต้องใจร้อน mindset ตัวเองครับ เห็นใจคนอื่น เอ่อ เราเป็นคนรวยลูกคนใหญ่คนโต เรารู้จักเผื่อแผ่คนอื่น ใครพลาดอะไรให้อภัยเล็กๆน้อยๆได้ครับ ถ้าเขาตั้งใจทำว่าไปอย่างหนึ่ง แบบสมมุติว่าเขาทำแบบคุณน่ะ ว่าคุณลุงกระบะเขาไปปาดหน้าปาดให้คุณเสียหลักชน barrier อย่างนั้นน่ะ ก็น่าโกรธอันนี้เข้าใจ แต่เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ค่อยเข้าใจ ใครเข้าใจยังไงมาคอมเมนต์แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม พี เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับ อ่ะ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพและให้เกียรติกันนะครับ ขอบคุณครับ